สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับครูแชมป์นะครับในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของการเขียนโปรแกรมและตรวจสอบข้อผิดพลาดนะครับ การเขียนโปรแกรมนะครับเป็นการเขียนชุดคำสั่งด้วยภาษาของคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อแสดงลำดับการทำงานให้คอมพิวเตอร์ หรือว่าตัวละครนั้นทำงานตามขั้นตอนที่ออกแบบเอาไว้นั่นเองนะครับ จากในรูปนะครับ ก้านเนี่ยเขาเขียนโปรแกรมให้ดักกี้ให้เดินไปที่บ้านนะครับ แต่ทำไมดักกี้จึงเดินไปที่สนามเด็กเล่นข้างบ้านแทนนะครับ อันนี้ก็แสดงว่าต้องเกิดข้อผิดพลาดอะไรในชุดคำสั่งแน่นอนเลยนะครับ เมื่อโปรแกรม ที่เราเขียนเสร็จแล้วเนี่ยจำเป็นจะต้องตรวจสอบว่า โปรแกรมนั้นนะครับ สามารถทำงานตามผลลัพธ์ได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการหรือไม่นะครับ ถ้าผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามที่เราต้องการเนี่ยหรือว่ามีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับ เราจะต้อง ตรวจสอบแล้วก็แก้ไขข้อผิดพลาดนั้นนั่นเองนะครับ เรามาดูกันนะครับ ก้านเนี่ยเขียนโปรแกรมให้กับดักกี้นะครับ เดินให้ไปที่บ้าน แต่ว่าชื่อคำสั่งเดิมเนี่ย ทำให้ดักกี้นั้นเดินไปที่สนามเด็กเล่นนะครับ จากนั้นเราต้องทำการตรวจสอบคำสั่ง ที่ เขียนเอาไว้แล้วแล้วก็นำมาแก้ไขนั่นเองนะครับ จะสังเกตได้ว่าเมื่อโปรแกรมเริ่มเนี่ย ดักกี้เดินไปด้านหน้าอยู่2ช่องนะครับ จากนั้นดักกี้หันซ้ายแล้วก็เดินไป ข้างหน้าอีก3ช่องนะครับ ก็ทำให้ดักกี้นั้นไปที่ สนามเด็กเล่นนะครับดังนั้นเราต้องแก้ไขโดยการเราต้องเพิ่ม การเดินไปข้างหน้าให้เป็น3ช่องนะครับเราก็ต้องแก้ไขให้เป็นชุดคำสั่งนี้ นะครับ ก็จะทำให้ดักกี้นั้นสามารถเดินทางไปยัง บ้านได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะครับ การเขียนโปรแกรมเนี่ยสั่งให้ตัวละครทำงานนะครับขั้นตอนการเขียนโปรแกรมเนี่ยเพื่อให้คอมพิวเตอร์นั้นหรือว่าตัวละครนั้นทำงานตามที่เรากำหนดเอาไว้เราเรียก การทำงานนั้นว่าการ coding นะครับการ coding ก็คือการเขียนโปรแกรมนะครับ การ coding นะครับการเขียนโปรแกรมเนี่ยสั่งให้ตัวละครทำงานในโปรแกรม code.org นะครับเราต้องใช้ กล่องคำสั่งในการเขียนโปรแกรมนะครับ ในรูปแบบต่างๆนะครับ เช่น อันนี้ก็เป็นกล่องคำสั่งหรือว่าบัตรคำสั่งนี้ไปข้างหน้า มันก็จะเดินทางไปด้านหน้าหนึ่งครั้งหันขวาก็หันตัวละครไปด้านขวาหันซ้ายก็หันตัวละครไปด้านซ้ายนะครับทำซ้ำก็จะทำคำสั่งที่เราใส่เข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นหัน ไปด้านหน้าถ้าสมมุติเราทำการเดินไปด้านหน้า2ครั้ง นะครับเราทำซ้ำ2ครั้งก็จะเดินไป2ครั้งนะครับ ถ้าสมมติเราหันขวา นะครับ แล้วก็เราใส่จำนวนครั้งไป 2 ครั้ง มันก็จะทำการหันไปด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นการทำซ้ำแบบ ทำตามจำนวนรอบที่เรากำหนดเอาไว้นั่นเองนะครับ อีกอันหนึ่งการทำซ้ำจนกว่าจะ เป็นไปตามเงื่อนไขที่เรากำหนดเราเรียกว่าการทำ repeat แบบ until นะครับ การทำซ้ำจนกว่าจะเป็นไปตามเงื่อนไขที่เรากำหนดนั่นเองนะครับ สมมติ เงื่อนไขที่เรากำหนดก็คือเดินไปด้านหน้า จนกว่า จะเจอทางตันถึงให้เลี้ยวซ้ายอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เรียกว่าทำซ้ำจนกว่า นะครับ นะครับ การเขียนโปรแกรมเนี่ยสั่งให้ตัวละครทำงานซ้ำนะครับ การเขียนโปรแกรมเนี่ยสามารถใช้กล่องคำสั่งเนี่ยทำคำสั่งซ้ำๆเพื่อให้เขียนโปรแกรมโดยระบุตามจำนวนที่เราต้องการได้นะครับ ซึ่งคำสั่งในการทำงานซ้ำนั้นเราจะเรียกคำสั่งนั้นว่าคำสั่งว่า loop นะครับ คำสั่ง loop นั่นเองนะครับ เราดูในตัวอย่างนะครับ การใช้กล่องคำสั่งทำงานซ้ำเนี่ยก้านจะต้องการเขียนโปรแกรม สั่งให้นกแดงเนี่ยเดินไปหาหมูสีเขียวก้านต้องสั่งให้นกแดงเดินไปในทิศทางใดนั่นเองเราครับมาดูคำสั่งนะครับ ก้านก็ต้องสั่งให้นกแดงเดินไปด้านหน้า 5 ครั้งนะครับ แสดงว่า มีการทำงานเกิดขึ้นละนะครับคำสั่งเดิมๆทำ มันคำสั่งเดียวกันมีหลายๆอันนะครับ ก็คือมันซ้ำกันนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะมาเปลี่ยนไปใช้เป็นกล่องคำสั่งแบบทำงานซ้ำแทนนะครับ ก็คือ ใช้ไปข้างหน้าทำซ้ำ5ครั้งนะครับทำซ้ำคำสั่งอะไร ทำซ้ำคำสั่งไปข้างหน้านั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเดินทางไปข้างหน้า 5 ครั้งเหมือนกันนะครับ ซึ่งคำสั่งนี้ แตกต่างกันก็คือ อันนี้มันยาวมากเห็นไหมครับ แต่อันนี้มันสั้นนะครับ มันก็ทำให้การทำงานนั้นเนี่ย ใช้ เขาเรียกว่าความจำน้อยลงนั่นเองนะครับว่าเมื่อคำสั่งมันน้อยลงหน่วยความจำก็จะใช้น้อยลงนั่นเอง แต่ถ้าคำสั่งเยอะนะครับหน่วยความจำที่มันใช้ก็เยอะนั่นเองนะครับ อันต่อไปนะครับเป็นการเขียนโปรแกรมสั่งให้ตัวละครทำงานซ้ำไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ การเขียนโปรแกรมสั่งให้ตัวละครทำงานซ้ำเนี่ยครับนอกจาก การจะระบุจำนวนครั้งแล้วนั้น ก็ยังสามารถเขียนโปรแกรม สั่งให้ตัวละครเนี่ยทำงานซ้ำจนกว่าจะตรงตามเงื่อนไขที่เรากำหนดเอาไว้นั่นเองนะครับ หรือว่าทำซ้ำโดยไม่มีสิ้นสุดนั่นเองนะครับ เรามาสังเกตในตัวอย่างนะครับ การใช้คำสั่งทำงานซ้ำไม่มีสิ้นสุดนะครับ ไม่สิ้นสุดก็ ก้านนะครับ ต้องการเขียนโปรแกรม สั่งให้ซอมบี้นะครับ ไปหาดอกทานตะวันนะครับ ก้านเลยต้องสั่งให้ซอมบี้เดินทางไปที่ทางใดนะครับเรามาดูกันนะครับ ก้านเนี่ยสั่งให้ซอมบี้เดินไปด้านหน้า 5 ครั้ง หรือว่าเดินไปซ้ำเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงดอกทานตะวันนั่นเองนะครับ ถึงจะหยุดแสดงว่ามีการทำงานซ้ำแบบไม่มีสิ้นสุดเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ย เราก็จึงควรเปลี่ยนมาใช้คำสั่ง การทำงานซ้ำจนกว่าจะเป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนดแทนนะครับ จากการเดินไปด้านหน้า 5 ครั้งนะครับ เราก็จะเปลี่ยนคำสั่งให้มาอยู่ในรูปแบบของ การทำซ้ำแบบไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองหรือว่า ก็ จะซ้ำจนกว่าเราจะไปถึงดอกทานตะวันนั่นเองนะครับ ก็จะเดินไปด้านหน้าเรื่อยๆ จนกว่าจะไปถึงดอกทานตะวันโปรแกรมนี้ถึงจะสิ้นสุดนั่นเองนะครับ อันนี้เราเรียกว่าการทำซ้ำแบบไม่มีสิ้นสุดนั่นเองนะครับ ส่วนวันนี้นะครับคำศัพท์นะครับคำว่า repeat นะครับ repeat หมายถึงการทำซ้ำนั่นเอง การย้ำหรือว่าทบทวนสิ่งที่ เราทำซ้ำแล้วสิ่งเดิมๆนั่นเองนะครับ กิจกรรมของครูแชมป์ในวันนี้นะครับ ก็เป็น activity ที่ 2.1 นะครับ ให้นักเรียนทำการเขียนโปรแกรมโดยใช้คำสั่งจากกล่องคำสั่งครับ เพื่อ พานกแดงเนี่ยไปหาหมูเขียวนะครับ ก็จะมีกล่องคำสั่งอยู่ มีไปข้างหน้า มีหันขวา หันซ้ายนะครับ แล้วก็การทำซ้ำนะครับ อันนี้นักเรียนก็นำจำนวนแล้วก็นำคำสั่งที่อยู่ในกล่องคำสั่งเนี่ยมาเติมใส่ใน ใบงานนั่นเองนะครับ กิจกรรมของครูแชมป์ในวันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอสวัสดีครับ